พระคาถามหาจักรพรรดิก่อให้เกิดพุทธนิมิตครอบสถิตผู้ทรงคาถา พระคาถามหาจักรพรรดิที่หลวงปู่ดูพรหมปัญโยแต่งขึ้นมานั้น นอกจากท่านจะได้ทำการอธิษฐานบารมีให้ผู้สวดได้รับพลังจากพระรัตนตรัยอย่างมหาศาลแล้ว ยังก่อให้เกิดพุทธนิมิตเป็นวิมานแก้ว พระพุทธเจ้ามาครอบสถิตผู้สวดด้วย โดยมีลักษณะเป็นมณฑปแก้วจตุรมุข ปรากฏฉัพพรรณรังสีหกประการ สว่างไสวพร้อมด้วยโพธิสัตราวุธทั้งสี่ประการ ประจำอยู่ทั้งสี่ทิศ ได้แก่ พระมหามงกุฎ ตรีศูล จักรแก้ว และพระขรรค์เพชร ทั้งหมดล้วนเป็นของคู่บารมีของพระศรีอานโพธิสัตว์ โดยมีพระมหามงกุฎเป็นศิลาภรณ์ที่เปี่ยมไปด้วยบุญญาฤทธิ์ หลวงปู่บุตรดาถาวโร พระอรหันต์ระดับจตุปฏิสัมภิทาญาณ ได้เคยนำมาถวายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เป็นพุทธบูชาอีกองค์หนึ่งด้วย ส่วนอาวุธที่เหลือทั้งสามล้วนเป็นเทพศาสตราวุธชั้นสูง มีไว้เพื่อประดับบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ และเปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์อย่างยิ่ง หากสวดเป็นประจำ สามารถอธิษฐานให้เกิดเป็นองค์พระพุทธนิมิตปางมหาจักรพรรดิได้ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ประดับด้วยเครื่องทรงแห่งพระมหาจักรพรรดิอย่างวิจิตรอลังการ เปล่งรัศมีหลากสีด้วยแสงแห่งรัตนอัญมณีเรียกว่าพระมหาวิสิตาภรณ์มาครอบสถิตผู้ภาวนา บารมีของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยที่ท่านน้อมนำอธิษฐานจิตจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก เพราะท่านใช้บารมีทั้งหมดของท่านอัญเชิญกระแสบารมีแห่งพระรัตนตรัย และตั้งองค์พระพุทธนิมิตปางมหาจักรพรรดิบรรจุลงไปในวัตถุมงคลที่บารมีท่านมาบรรจุอีกด้วย นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คือ ณ พระกกุสันทะ โม พระโกนาคม พุทธ พระกัสสปะ ทา พระสมณโคดม ยะ พระศรีอริยเมตไตร พระพุทธไตรรัตนญาณ พระพุทธเจ้าซึ่งมีพระญาณแก้วทั้งสามอันหมายถึงบุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณ มณีนพรัตน์ มีสมบัติคือแก้วเก้าประการ มีเพชร ทับทิม เป็นต้น ซึ่งหมายถึงพระนวโลกุตตรธรรม สีหหัสสะสุธรรมา มีมือถึงพันมือ หมายถึง การที่พระพุทธองค์ทรงแจกแจงหลักธรรม คือพระไตรปิฎกถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พุทโธ ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธัมโม พระธรรมของพระพุทธเจ้า สังโฆ พระสาวกผู้ปฏิบัติตาม ยะธาพุทโมนะ ขอพระพุทธเจ้าป้างมหาจักรพรรดิซึ่งมีชัยแก่พญาชมพู ผู้มีฤทธิ์มาก พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์จงบังเกิดขึ้นณบัดนี้ด้วยเทอญ พุทธบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า ธรรมบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม สังฆบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ อัคคีทานัง วรังคันทัง ด้วยสิ่งเหล่านี้ได้แก่ ธูป เทียน ไฟ หรือแสงสว่าง และของหอมทั้งมวล มีดอกไม้และน้ำอบเป็นต้น สีวลีจะมหาเถรัง ขอนมัสการพระสีวลีเถระเจ้า ผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ อหังวันทามิ ทูระโต ขอนมัสการสถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป มีสังเวชนียสถานเป็นต้น อหังวันทามิ ธาตุโย ขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ และพระธาตุทั้งหลาย ทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาล อหังวันทามิ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญท่านเจ้าของผู้ถ่ายภาพนี้ พร้อมทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมในการเผยแพร่โอวาทธรรมนี้ทุกๆท่าน คาถามหาจักรพรรดินั้นเป็นคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นการสวดแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในบริเวณบ้าน ตามถนน ตลาด หรือที่เกิดอุบัติเหตุรอบๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้น หากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม หากต้องการเชื่อมบุญเพื่อการปรับภพปรับภูมิส่งวิญญาณแก้ภพภูมิในบริเวณนั้น ก็ให้กำหนดจิตแล้วสวดบทคาถาพระจักรพรรดิแล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถจะทำได้ แม้นเราจะยังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจเห็นรูปกายของเหล่าโอปาติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตาม ขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญเมตตา และหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบบุญนี้สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วย หรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนกลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้เป็นกำลังใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่ คือ เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาเป็นที่พึ่ง การไม่ถือโกรธผู้ใดมีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใดย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้น คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาล ทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้น ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง ทั้งยังเป็นเคล็ดลับในการปรับภพภูมิให้ผู้ที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมาก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา